แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงาน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนค่ะ กับเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันแห่งการช็อปนะคะ เริ่มช็อปกันหรือยัง บางท่านก็ช็อปกันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ วันนี้ก็ต่อกันทั้งวันนะคะ แต่ยังไงแล้วถ้าช็อปยังไงแล้วก็อย่าลืมดูปัจจัยในกระเป๋าของเราสักนิดนึงนะคะ ไม่งั้นอาจจะหมดได้นะคะค่ะแรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันรถปิยาโลนุชิตนะคะ มาทำหน้าที่แทนน้องพินนะคะ วันนี้น้องพินติดภารกิจค่ะ ศูนย์ส อง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม และ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สองหมายเลขเช่นเคยนะคะ แล้วก็รับชมถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ Facebook WeatherRadio เช่นเคยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันนะคะ แล้วก็สำหรับวิทยากรในวันนี้ที่มาพูดคุยกับทางรายการค่ะ น้องสมปราชญ์ศรีสกลใช่ไหมคะพี่พูดถูกไหม
ครับผม
นานๆเจอกันที
ใช่ครับ อือฮึ
<laughs> ค่ะ มาพร้อมกับฉากวิวสวยๆนะคะ วันนี้จัดโดยช่างตุ้มของเรานะคะ แล้วก็ผู้ที่ควบคุมเสียงวันนี้ค่ะ คุณอำนาจนะคะ โทรกันเข้ามาได้ค่ะ พูดถึงลักษณะอากาศกันสักนิดนึงเมื่อวานนี้แถวบางนานะคะ กรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงกรุงเทพมหานครในหลายหลายพื้นที่ แล้วก็สมุทรปราการด้วยนะคะต่อเนื่องกันฝนตกแบบถล่มทลายเลยอะ
ครับผม อือฮึ
โดยเฉพาะที่บางนานะคะ
ครับ
น้ำท่วมเลยอะค่ะ เรามาดูกันสักนิดนึงนะคะว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ
ครับผม ก็ อ่า สำหรับกรุงเทพมหานครนะครับผม แล้วก็ภาคกลางตอนล่าง แล้วก็ภาคตอนออก
ค่ะ
เมื่อวานก็ฝนก็ลงมาเยอะเลยนะครับผม สำหรับปัจจัยก็ช่วงนี้ก็คือลักษณะของลมนะครับ ที่พัดเข้ามาเป็นลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม ที่พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามานะครับผม
อืม
ซึ่งถ้าดูปริมาณฝนที่วัดได้นะครับผมของเมื่อวานสำหรับ อ่า บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม วัดได้สูงสุด สามสิบหกจุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นอยู่ในเกณฑ์ฝนหนักนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ตกอยู่ที่ของที่กรมอุตุนิยมวิทยานี่เองที่วัดได้
ณที่นี้เอง
ใช่ครับผม
ค่ะ
อ่า ถัดไปก็คือถ้าเกิดเราดูในภาคตะวันออกก็ฝนตกเยอะสุดอยู่ที่ระยอง สิบเก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับผม แต่ว่าการกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะเยอะถึง
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลยทางกรุงเทพแล้วก็ภาคตะวันออกครับผม
ค่ะ ก็คือฝน ฝนมาเยอะอยู่แถวกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกนี่เองนะคะโดยเฉพาะที่กรุงเทพที่กรมอุตุนิยมวิทยามิน่าแล้วเมื่อวานนี้น้ำท่วมเลย
ครับผม ครับผม
<laughs> ค่ะ แล้วก็ตกหนักแต่ตกนานด้วยนะคะ ตกเป็นระลอกระลอก
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้านับได้นี่ประมาณสามระลอกได้
จริงๆก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน แต่ว่ามันมันตกไม่
อืม
ไม่ต่อเนื่องกันสักทีเดียวครับ คือระ ระลอกแรกก็จะตกหนักนิดนึง แล้วก็หลังก็ตกเบาๆปล่อยๆไปเรื่อยๆครับ
อืมค่ะ
ก็
ค่ะ
จริงๆปริมาณน้ำฝนที่ อ่า ส่วนใหญ่ถ้าเกิดได้น้ำฝนเยอะเนี่ย ส่วนใหญ่คือจะเป็นระลอกที่แบบตกปล่อยๆแต่นานๆอย่างนี้จะได้น้ำเยอะครับผม
อืม อันนั้นคือแช่นิ่ง
ใช่ แต่น้ำ แต่ว่าปริมาณที่วัดได้ตรงนั้นจะเยอะครับ
ๆค่ะ ลมกระโชกแรงด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ยังดีนะที่แบบว่าไม่ค่อยมีเสียงฟ้าร้องมากเท่าไหร่ ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาโอ้โฮ
อืม
ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลม เมื่อวานยังเป็นแค่ แค่ฝนกับลมเฉยๆ
ครับผม
ค่ะฟ้ามีมาบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ถามต่อแล้วกันนะคะ ไหนๆเราก็พูดถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นอีกไหมเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าคะ
ครับ วันนี้สำหรับฝนก็ยังเยอะอยู่ครับ เนื่องจากว่าทิศลมที่เข้ามายังเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาอยู่ครับผม
อืม
ปริมาณฝนกรุงเทพมหานครก็คาดหมายไว้ว่าพื้นที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็จะมีฝนอยู่ครับก็
ค่ะ
ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์เดียวกันแล้วก็ปริมาณฝนก็อยู่ในเกณฑ์เดียวกันครับ
ค่ะ ถ้าเทียบแล้วก็คือเท่าๆพอๆกับเมื่อวานเลย
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ ไม่ได้อะไรนะคะ ก็เป็นห่วงสำหรับพี่น้อง อ่า พ่อค้าแม่ค้านะคะ แถว อ่า ปากน้ำที่ยังคงมีงานปากน้ำอยู่ และก็นักท่องเที่ยวด้วย
อืม
ก็บอกอยากจะไปเที่ยวงานปากน้ำกัน หลายๆท่านก็ถามเข้ามานะคะ ว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะมีฝนหรือเปล่า จะไปเที่ยวงานได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะไปเที่ยวก็น่าจะไปเที่ยวช่วง อ่า เที่ยงเที่ยงไหม ฝนจะเริ่มมาตอนกี่โมงได้คะ
อ่า ช่วงเย็นๆครับที่จะมีฝนแล้วก็อ่าถ้าถัดวันวันเสาร์เนี้ยยังมีฝนอยู่ช่วงเย็นๆค่ำๆก็ก็ถ้าออกไปก็พกร่มนิดนึงก็ดีแล้วก็ถ้าน้ำเขาเรียกอะไร
ค่ะ เจิง
น้ำเจิ่งก็ใส่รองเท้าไปให้เหมาะสมถ้าไป
ค่ะ
ครับผมส่วนถ้าถัดไปอีกวันหนึ่งคือวันอาทิตย์เนี่ยช่วงอ่าก็โอกาสฝนก็จะน้อยลงมาเหลือสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ครับ
<laughs> ก็คือยังมีอยู่นะคะ ไม่ได้หายไปนะคะ
ใช่
ยังคงมีอยู่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ต้องใส่รองเท้าบูทแล้วแบบเนี้ย ไปเที่ยวงาน
<laughs>
<laughs> ค่ะ ได้ไปเที่ยวหรือยังคะ
ยังครับผมไม่ถนัด
ไม่ถนัดใช่ไหมค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ช็อป
<laughs> อ๋อครับผม
<laughs> ก็ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะ <laughs> ค่ะ มาต่อกันนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ อ่า เริ่มจากอากาศทางภาคเหนือ เราคุยทางกรุงเทพมหานครปริมณฑลไปแล้วนะคะ มาดูฝนทางภาคเหนือมีสายมาหนึ่งสายนะคะ อ่า มารับสายกันก่อนแล้วกันนะคะ ว่าวันนี้สายแรกจากท่านใดนะคะ
ครับผม
ขอเช็คนิดนึง คุณพรชัยค่ะ จากพระรามห้า สวัสดีค่ะ คุณพรชัย
ต่อสวัสดีครับท่านสองท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อสวัสดีท่านหัวหน้าเวรด้วยนะฮะกรุงเทพนี่เมื่อวานที่พระรามห้าในหกโมงเย็นนี่ผมว่าหนำอันหนำมากเลยนะฮะฝนหนักมากกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ ครับผม
แต่จะเป็นอย่างนี้อีกหลายวันไหมครับ
อ่าวันนี้อีกวันหนึ่งครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็อ่าลักษณะอ่าปริมาณฝนก็จะลดลงครับ
อ๋อเออสัปดาห์หน้านี้ฝนน่าจะเริ่มน้อยไหมครับสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าอ่าฝนก็จะเริ่มน้อยลงแล้วครับผมเนื่องจากว่าลักษณะของมวลอากาศสูงก็จะเริ่มเข้ามาแทนที่แล้วครับ
เพราะว่าเพราะว่ามีคนพูดเขาบอกว่าอ่ะที่กรุงเทพอาจจะหนาวช้าก็ก็มีส่วนด้วยใช่ไหมครับกรุงเทพปริมณฑล
ใช่ ใช่ครับ
นะนะจะหนาวช้ากว่าทุกปีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวรอประกาศอีกทีว่าจะเข้าหน้าหนาวเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับแต่เองได้หัวมาครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ตกสะใจคุณพรชัยเลยนะคะ ฝนเจ้าฝนอยู่แล้วนะคะ ค่ะ อ๋อ มาต่อกันนะคะ เดี๋ยวเรื่องของการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย ก็คือตอนนี้เข้ามาสู่ช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ วันที่สิบเอ็ดแล้ว
ครับผม
เรียกได้ว่ากลางเดือนพฤศจิกายนแล้ว ปกติจะต้องมีการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว แต่ว่าปีนี้เนื่องจากเกณฑ์ในการเข้าฤดูหนาวเนี่ยยังไม่เป็นไปตามเกณฑ์เลย
ใช่ครับ
อุณหภูมิไม่ได้ลดลงเต็มที่นะคะ แล้วก็ยังมีฝนยังตกต่อเนื่องด้วย
ครับผม
ค่ะ ทำให้การประกาศเข้าสู่ ฤดูหนาวปีนี้ล่าช้าจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องมาตามกันว่าจะประกาศได้เมื่อไหร่นะคะแต่คาดว่าจะได้ประมาณเมื่อไหร่คะ
ก็ต้อง คาดหมายว่าเป็นประมาณสัปดาห์หน้าซึ่งอากาศเย็นจะลงมาต่อเนื่องสองระลอกครับผมแล้วก็
อื ม
ปัจจัยต่างๆน่าจะครบถ้วนแต่อย่างไรก็ตามก็ให้ติดตามประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ อ่า มีอีกสายอีกท่านหนึ่งนะคะ มาจากเพชรบุรีค่ะ คุณอาหนุ่มน้อยเมืองเพชร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้าน ครับก็มีแบบฉบับนะคืนนี้ คืนนี้จะมีคืนนี้
ครับ ครับ
คืนนี้มีฝนไหมครับ
เพชรบุรีคืนนี้อ่าดูว่ายังมีฝนอยู่ครับแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ
ยังไม่เยอะนะ
ครับผม
แล้วแม่กองบ้านโบบ้านญาติผมคุณมนัสเนี่ยจะจะมีไหมก็ทำนาเกลือ
ไม่ไม่แม่กลองก็ได้ฝนแล้วครับวันนี้
เอาน้ำมา ได้เรื่อยละรัดตลอดนะแม่นะ
ครับ ครับ
กดอากาศสูงชุดนี้นะกำลังนี้ตอนอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อ่ากำลังจะเข้าประเทศไทยครับจากข้อมูลเมื่อตอนตีหนึ่งครับ
แล้วมันจะเดินทางมาถึงเพชรบุรีไหมอ่าวไทยบ้านผมเนี่ย
อืมยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ต้องต้องอ่ารอระลอกที่สองที่มาเสริมครับประมาณวันที่สิบห้าซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาถึงภาคกลางได้และอาจจะลงถึงภาคใต้ตอนบนได้ครับ ต้องติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาขอบพระคุณมากครับได้ความขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอาได้ความนะคะ ค่ะ เพชรบุรี โห จากรายงานเข้ามาไม่มีปริมาณฝนนะคะ สำหรับที่เพชรบุรี
ใช่ครับ
ค่ะ แต่อาจจะ อาจจะตกแต่ว่าไม่ได้ลงกระป๋องของกรมอุตุนิยมวิทยา
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงความกดอากาศสูงนะคะ ระลอกจะมีมาสองระลอกด้วยกัน
ใช่ครับ
ค่ะ ระลอกแรกเนี่ยไม่ได้นำความหนาวเย็นมาเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการเสริมลงมาใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงสำหรับการที่ลงมาครั้งแรก เนื่องจากอาจจะนำซึ่งฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงมาได้
ลมกระโชกแรงครับผม
ค่ะจะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ได้
อ่าตั้งแต่วันนี้ครับ
อืม
จริงๆอ่ะคือเริ่มมาจ่อๆแล้วแล้วก็ อ่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก่อนก็จะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งอุณหภูมิก็จะเริ่มลดลง หนึ่งถึงสาม องศาแล้วก็ อ่าระลอกแรกก็จะมีฝน
ค่ะ
ตามมานะครับผมก็คาดหมายว่าจะเป็น คืนนี้นะครับผม
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดดูข้อมูลจริงๆก็คือเริ่มซึมๆมาแล้วแหละ ครับ
ค่ะ ค่ะ ดูแล้วนี่ค่อนข้างที่จะถี่ด้วยนะคะ เส้นความถี่ หนึ่งพันยี่สิบ แต่ว่า หนึ่งพันยี่สิบ โอกาสที่จะมาถึงบ้านเรานี่เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ต้องรอระลอกที่สองครับถึงมีโอกาสเป็นไปได้ครับ
อ๋อ ค่ะ ลุ้นให้ลงมา <laughs> จะลงมาหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันนะคะ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เส้นพันสิบสี่แตะขอบขอบทางตอนเหนือของประเทศไทยแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ ตอนนี้อย่างนั้นแสดงว่าตอนนี้แถวแถวอ่าเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแถวนั้นตรงนี้โอกาสน่าจะเย็นแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ หรือว่ามีฝน
ยัง มีฝนครับแต่ว่าทางยังไม่ถึงกับเย็นครับเพราะว่า
อ๋อ
ยังถ้าเส้นพันสิบสี่ก็ยังไม่เท่าไหร่
ค่ะ อย่างนี้วันนี้โอกาสอ่าอากาศทางภาคเหนือเป็นยังไงบ้างถ้าเป็นแบบนี้
ภาคเหนือครับผมก็เริ่มมีฝนเข้ามาได้บางพื้นที่บางแห่งครับแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่อ่าแนวใช้คำว่าอะไรแกนแนวแกนของหลิดของมวลอากาศเย็นที่เข้ามาตรงๆทำให้ตรงนั้นมันก็
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าความแรงก็อุณหภูมิก็ไม่ได้ drop อย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ค่ะ ก็คือยังคงมีฝนอยู่สำหรับทางภาคเหนือ
ใช่ครับแต่ว่าก็จะมีฝนกระจาย
ค่ะ
อ่าเป็นบางพื้นที่ครับสำหรับภาคเหนือครับ
อ๋อ ค่ะ บริเวณไหนได้บ้างคะที่จะมีฝนในวันนี้
อ่าวันนี้ครับผมสำหรับภาคเหนือนะครับก็ให้ระวังแถว อ่า แม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ครับผม
ค่ะ ก็เป็นพื้นที่ตอนบนบนบนนะคะ ที่ต้องระวังนะคะ
ครับผม
ค่ะ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย
ครับผม
ค่ะแต่ก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกอำเภอด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะขอรับอีกสายหนึ่งนะคะ คุณธวัชชัยจากฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะคุณธวัชชัย
สวัสดีพยากรณ์ด้วยครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะถามว่าแล้วถ้าประกาศฤดูหนาวช้าเนี่ย ฤดูร้อนจะล่าช้าออกไปไหมครับ
ครับอ่าสำหรับสภาพอากาศหนาวนะครับผมก็คาดหมายว่าอาทิตย์หน้า อ่า ขออภัยครับประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้ามวลอากาศเย็นระลอกที่สองที่เข้ามาเนี่ย จะเสริมเข้าปกคลุมทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นชัดเจนขึ้นครับ ซึ่งก็ถ้าเทียบกับทุกปีก็มาช้ากว่านั่นแหละครับ
ถ้าประกาศเนี่ยผมอยากจะถามว่าแล้ว แล้วฤดูร้อนจะล่าช้าออกไปไหมครับ
อะไรนะครับ
คุณธวัชชัยขอเสียงนิดนึงค่ะ เสียงเบามากเลย
ประกาศฤดูหนาวล่าช้าออกไปเนี่ยแล้วฤดูร้อนเนี่ยมันจะล่าช้าออกไป
โอ้
โอ้
โอ้ อันนี้ต้องติดตามกันนะคะ คุณธวัชชัย ขอฤดูหนาวก่อนแล้วกันนะคะ ฤดูร้อนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ ขออีกคำถามหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาของเราใกล้หมดแล้วค่ะ
แล้วระลอกที่สองตามมาเนี่ยครับจะลงได้กี่องศาครับผม
ครับสำหรับระลอกที่สองที่ลงมาก็อ่าลงได้อีกสองถึงสามองศาครับผมจากระลอกระลอกแรกประมาณหนึ่งถึงสามองศาครับ แต่ว่าจะลดเยอะๆก็จะอ่ารวมๆแล้วลดเยอะๆอยู่ที่ภาคอีสานครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางก็เริ่มมีอากาศเย็นในตอนเช้าครับแต่ว่า ก็ยังไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวทุกพื้นที่ครับต้อง รอในลำดับถัดไปครับ
ค่ะ ค่ะ
รบกวนแค่นี้ครับ ผม
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ครับ
เนื่องจาก เอ่อ วันเสาร์เนี่ยเวลาของเรามีแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ อ่ะ มาต่อกันนะคะ ภาคเหนือแล้วนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ก็ให้ฝนไว้ร้อยละสามสิบของพื้นที่ครับส่วนมากก็จะอยู่บริเวณจังหวัดนครอ่านครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับซึ่งก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ฝนหนักครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างๆนะคะ
ครับผม
ค่ะต่อกันที่ภาคกลางเลยค่ะ
ครับสำหรับภาคกลางครับก็ให้ฝนไว้เยอะหน่อยหนึ่งร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับเนื่องจากมีอากาศชื้นจากทะเลเข้ามานะครับผมให้ฝนไว้อ่าบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงคราม
เยอะเลยนะคะสำหรับพื้นที่ภาคกลางนะคะ
เยอะเลยครับ
ค่ะ ไปภาคตะวันออกกันค่ะ
ครับสำหรับภาคตะวันออกครับวันนี้ฝนไว้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครับผม
ค่ะ คลื่นลมแถวภาคตะวันออกเป็นไงบ้างคะ
ครับสำหรับคลื่นลมครับเป็นลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทุกทุกอ่าวเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็คลื่นมีอ่าต่ำกว่าหนึ่งเมตรครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็มากกว่าหนึ่งเมตรส่วนอ่าอ่าวไทยตอนอ่าบริเวณอ่าวไทยในตอนกลางตอนล่างลงไปแล้วก็อันดามันก็ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรแต่คลื่นปกติก็ต่ำกว่าหนึ่งเมตรเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ คลื่นก็ออกเรือได้นะคะ ถึงแม้ว่าทางภาคใต้ทั้งสองฝั่งจะมีฝนก็ตามนะคะ
ใช่ครับ
ฝนค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าในทะเลไม่มีปัญหา ยกเว้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองต้องระมัดระวังสักนิดนึง พูดถึงฝนทางภาคใต้ โดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทยวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับทางอ่าวไทยวันนี้ก็ให้ฝนร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับจริงๆฝนหนักนี่จะอยู่ทางตอนล่างของอ่าประเทศไทยนะครับผม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็อยู่แถวสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสครับผมที่มีโอกาสเกิดฝนหนักเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าจริงๆแนวร่องมรสุมมันก็มีครับแต่ว่ามันอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้พาดผ่านประเทศไทยครับ
ไม่ได้เห็นชัด
อยู่ทางบริเวณมาเลเซียตอนล่างๆครับผมก็จริงๆมันก็มีผลกระทบเล็กน้อยที่ทำให้บริเวณอ่าภาคใต้ตอนล่างของเราก็มีฝนเยอะขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ รวมถึงมีหย่อมความกดอากาศต่ำด้วยใช่ไหมคะ แถวมาเลเซียค่ะ
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้ตอนนี้ประเทศมาเลเซียค่อนข้างอ่วมเลย
ใช่ครับเยอะเยอะเลยครับ
ฝนเยอะมาก ค่ะ ค่ะ แต่ว่าไม่มีพายุนะคะ ไม่ได้มีพายุเกิดขึ้นณขณะนี้นะคะ ส่วนอันดามันล่ะคะ แถวกระบี่ ภูเก็ต สตูล ระนอง แบบนี้ อ่า บริเวณนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้
ครับอ่าช่วงนี้ก็ฝนก็ยังมีอยู่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนองพังงา กระบี่ตรังแล้วก็สตูลครับผมก็แทบจะครอบคลุมเลยยกเว้นภูเก็ตเลยทีเดียว
ค่ะ ยกเว้นภูเก็ตนะคะ ท่องเที่ยวได้ค่ะ
ครับผม
พอดีว่ามี อ่า น้องๆเขาไปเที่ยวกระบี่ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ เขาก็เลยฝากถามมาว่าวันนี้ที่กระบี่ฝนจะเยอะไหมคะ
กระบี่ฝนเยอะครับก็ท้องฟ้าก็เมฆค่อนข้างจะเยอะเช่นเดียวกันครับ
อืม ไปเที่ยวช่วงนี้ต้องทำใจนิดนึง
ใช่ ครับ
นะคะ ฟ้าไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าสามารถเล่นน้ำทะเลได้
เล่นน้ำทะเลได้ครับคลื่นไม่สูงออกทะเลได้ครับ
ค่ะ ยกเว้นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ เราก็เน้นย้ำเป็นประจำเลยนะคะว่าถ้าในทะเลแล้วมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเนี่ย คลื่นจะสูงผิดปกตินะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูคำถามของคุณผู้ชมที่รับชมทาง Facebook Page นะคะ WeatherRadio ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะคะ ค่ะ ฝากคำถามไว้หลายท่านเลยนะคะ ท่านแรกคุณสมพิษค่ะ คุณจินเกียรติ สวัสดีค่ะ อ่า คุณเสน่ห์นะคะ คุณสุขศรี สวัสดีค่ะ คุณวรรณจิตค่ะ จากนาเกลือโคกคามนะคะ บอกว่ามีหมอกบางๆค่ะ มีเมฆมาทางทิศตะวันออก แล้วก็จะมาถึงสมุทรสาครไหมคะวันนี้ฝน
อ่าฝนวันนี้ครับอ่าถามว่าถึงไหมถ้าช่วงเช้านี่ดูว่าน่าน่าจะบางลงแล้วครับพอแดดออกแต่ว่านึกรวมถึงบอกด้วยแต่ว่าช่วงเย็นเนี่ยน่าจะมีฝนเข้ามาอีกครับ
ช่วงเย็นน่าจะมาอีก เหมือนเมื่อวานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ยังมีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แถวสมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร บริเวณนี้รวมไปถึงนครปฐมด้วย
ครับ
นนทบุรี กรุงเทพมหานครเลยนะคะ ค่ะ ต่อกันนะคะ คุณไพศาล คุณเชน สวัสดีค่ะ อ่า คุณเศรษฐศาสตร์นะคะ เมื่อวานตอนเย็นที่อำเภอโชคชัยโคราชค่ะ ฝนตกหนักประมาณ ยี่สิบ นาที ตากข้าวเก็บข้าวแทบไม่ทัน โอ้
อืม
ถ้าจะตากข้าวช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ แถวโคราช
เอ่อ ถ้าโคราชเว้นไปอีกสักวันสองวันครับผมเดี๋ยว
ค่ะ
อากาศจะเริ่มดีขึ้นครับในเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราให้ความกดอากาศสูงอีกระลอกหนึ่งลงมาก่อน ประมาณวันที่
ครับผม
สิบสี่สิบห้า ได้
ใช่ครับ
ค่ะ ช่วงนั้นอากาศจะดีขึ้น แต่ไม่รู้ว่าพี่น้องชาว อ่า ชาวนาจะรอได้ไหมในเรื่องของการเก็บเกี่ยวอะไรเงี้ย
จริงๆเรื่อง
พี่ก็ไม่แน่ใจ
อืมใช่ครับเรื่องตากข้าวจริงๆก็เก็บข้าวไว้นานๆก็มันก็ไม่ดีมัน
ค่ะ เป็นเชื้อราเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็เสียหายอีก แต่ว่าถ้าปล่อยไว้แล้วฝนตกลงมาก็ไม่รู้ว่าส่งผลกระทบหรือเปล่า
ก็ไม่ไม่ทราบข้อมูลเชิงลึกเท่าไหร่แต่ว่าเราก็อนุมานเอาเอง
ค่ะ ค่ะต้องฝากพี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะคะ
ครับ
แนะนำเราด้วยกับเรื่องพวกนี้นะคะ ค่ะคุณอนันต์นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ คุณวิษณุค่ะ จากบ้านน้ำเย็น อำเภอท่าแซะ เป็นเขตรอยต่อ อำเภอกระบุรีที่ระนองนะคะ บอกว่าท้องฟ้าเปิดแล้วนะคะ จะได้ฝนไหมคะวันนี้ เราน้องฝนอยู่เหรอคะ โอ้โห
อืม
<laughs> ท้าทายนะคะ นี่แถวระนอง
<chuckles>
<laughs> เป็นไงคะวันนี้ระนอง ชุมพร
ยังให้ฝนแล้วก็โอกาสเป็นฝนเยอะด้วยครับฝนหนักด้วย
ฝนหนักด้วยนะคะ อย่าไปท้าทายกัน
ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ต่อกันนะคะ คุณวันธนีสวัสดีค่ะ คุณชัยมงคล สวัสดีค่ะ คุณโตเตนะคะ คุณอเนกค่ะ อ่า บอกว่าจากท่าข้าม พูนพินสุราษฎร์ค่ะ เมื่อวานฝนตกเล็กน้อย วันนี้มีหมอกค่ะ แล้วก็มีแดดจ้าแล้วด้วยค่ะ
อืม
สุราษฎร์ธานีเป็นไงบ้าง
สุราษฎร์ธานีครับวันนี้ก็มีฝนบ้างครับผมแต่ว่าก็ จากข้อมูลปัจจุบันก็คิดว่าอ่าฝนไม่น่าถึงจะถึงเกณฑ์หนักแล้วแหละแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าก็มีฝนเข้ามาครับ
ค่ะ ก็พอมีบ้างนะคะ แต่ว่าน่าจะเบาลงค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเริ่มเพิ่มขึ้นอีก สิบสี่ สิบห้า
ครับ
<laughs> ค่ะ คุณธงชัยนะคะ จากอำเภอเมืองตำบลบางปลาสร้อยชลบุรีค่ะ บอกว่าเช้านี้ท้องฟ้าหลัวลมอ่อนๆ วันนี้จะได้ฝนไหมคะชลบุรี
ชลบุรีได้ครับอืม
ได้นะคะวันนี้ บ่ายค่ำไหมคะ หรือว่าทั้งวันเลย
บ่ายค่ำครับแต่ว่าลักษณะของเมฆก็ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับกลางวันก็จะอ่าพอแดดแรงๆก็จะดีขึ้นดีขึ้นหน่อยหนึ่งแต่ตกเย็นเนี่ยก็
อืม มาอีกแล้ว
มาอีก ครับ
ค่ะ คุณสุธีแบบสวัสดีนะคะ คุณธงชัยค่ะ คุณสิริพิงค์นะคะ บอกว่าที่พระโขนง เช้านี้มืดมัวไม่แจ่มใส อืมค่ะ เดี๋ยวก็จะมาแล้วใช่ไหมคะฝนบ่าย
ไม่มาครับเช้าๆคือตอนเนี้ยเราก็อยู่ใกล้ๆกันก็คือเมื่อคืนก็ฝนมันตกค่อนข้างจะต่อเนื่องเนาะมันก็เป็นเมฆที่ยังไม่ยังไม่หมดจากเมื่อคืนครับเดี๋ยวแดดออกก็ดีขึ้นครับ
ๆค่ะ อืม ค่ะ แล้วบ่ายก็เจอกันอีกนะคะ คุณน้องฝนบอกไว้
ใช่ครับ
<laughs> คุณประเสริฐ คุณสมบัติตีนะคะ คุณศรีเมืองค่ะ อีสานล่าง ศรีสะเกษ ติดกับชายแดนจะมีฝนตกไหมคะ
ศรีสะเกษมีครับ
ค่ะ
ก็เป็นพื้นที่ที่เราดูว่าน่าจะมีฝนก็แถวโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับ
ค่ะ คุณอัชนาภา สวัสดีค่ะ คุณคนหลังเขานะคะ อ่า คุณนาหนองทุ่ง สวัสดีค่ะ คุณคนหลังเขานะคะ อ่า อุบลนะคะ จะมีฝนได้ไหมคะ มีนะคะ
มีครับตามที่แจ้งไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า <laughs> วันนี้จะมีฝนตกตอนเย็นไหมคะ
<chuckles>
พอดีจะ ไม่เปิดร้านอาหาร พอดีจะเปิดร้านอาหารหรือเปล่าคะ ช่วงไหนคะ ค่ะ จากตลาดโคราชมี
สมุทร อ๋อคุณ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
กรุงเทพย้ำอีกสักรอบแล้วกันค่ะเวลาใกล้หมดแล้ว
ช่วงเย็นมีครับผม <chuckles>
มีแน่นอน <laughs> ลพบุรีค่ะ
ต่อ
บอกว่ามีลมกระโชกแรงนะคะ ลพบุรีจะมีลมหนาวแรงกระโชกวันที่เท่าไหร่ได้
อยากให้ลุ้นช่วงประมาณวันที่สิบห้าครับผมในระลอกที่สอง อาจจะแรงจนมาถึงได้ครับ
ค่ะ วันที่ สิบห้า คำถามสุดท้ายค่ะ จะไปเที่ยวแม่กำปงนะคะ จะมีฝนและลมหนาวมาหรือยังคะ
<chuckles> อ่าฝนมีครับลมหนาวจริงๆก็เริ่มเริ่มมาแล้วครับในช่วงวันที่เท่าไหร่ครับพี่ครับ
สิบห้า
อ่ากำลังดีครับแต่ว่า ผมว่าสิบห้าน่าน่าน่าจะเจอฝนก่อน
อ๋อ น่าจะประมาณ สิบหกสิบเจ็ด สำหรับเชียงใหม่
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าอยู่ต่อเนื่องนะคะ สิบ สิบหก สิบเจ็ด อากาศจะดีขึ้น เอาละค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ รับชมย้อนหลังได้นะคะ ทางช่อง YouTube TMDRadio นะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลย แล้วก็น้องสมปราบด้วย วันนี้เราสี่คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผ้าไทยของไทยทุกส่วน